คือออกมาเปิดใจมีผู <c oughs> ้แนะนำบนเรือน้องค้ดจากได้แฟนเองคืดเองแบบเห็นค่ะเจ้าเปิดใจก็แบบได้ฮะได้นางออกกับเปิดใจกับเปิดใจเขาได้คือน้องว่าอายุบริจากัดว่าก็นนี่น้องซําไดก็ได้ขอเพียงแต่ว่าลมแล้วเข้าใจน้องเป็นพอห้างพอไายมีอายุลายคนเมียมีครอบครัวมาแล้ว เ่ลสนใจในตัวน้องนี่นะเ่ลจะได้เป็นเมียเขาตึงตรงเลยเอาได้บอก เดี๋สบายดีผู้ที่ติดตามและับชมบอสเสิร,ร์ทุกทุกทาน,นาเดนะี๋ยวเฮ้ยเนาะวันนี้ก็มาพบมาพอกันก็คือเก้าคือเดิมมาแหละพี่น้องเ,นะเอ้ยเนาะกัซซีเลพาเอฟซีมาโอบมาลงกับสาวโสดสาวโสดหน้าใหม่สาวโสดหนะ้านะตาดีวันนี้ก็ได้เนาะกัซซีเลพาเอฟซีเข้าไปโอบไปล้มไปสอบถามเพิ่มอันเนี่เพราะว่ามาครั้งนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกอะไรพี่น้องฮ้ยเนาะเรากัซซได้ขออนุญาตเข้าไปโอบไปลมเพิ่มเคือน้องเพื่อนี่ว่า,เ,าเปิดใจ หาคนคุยหรือว่าหาแฟนนั่นแี่ยเนาะว่าเพื่อนซีว่าแท้หรือบอก็ที่ใดขออนุญาตเข้าไปสอบถามไปโอ้ไปลมไปสัมภาษณ์น้องเพคนพบห้องกันไปน้อนไปน้องถ้าหากว่าบันเดือดร้อนอันใดผิดพลาดหรือว่าบอหมาะสมก็ขอโอขออภัยนำเอฟซีหลายๆเนาะโอ้าคืนบันทึกเท่ากับหาฮอด เพื่อนวอร์ชาร์เพื่อนคนเนี่ยเป็นบ้านกองสารส,สูตรหน้าไม้เหมือนนี้เนาะครั้งแรกบอกที่ตัวใจมันเลยโดูเรื่ออาสบายดีคนเนาะสบายดีสบายดีมาครั้งแรกกับคนเป็นไงกันนะกับทีมงานพี่กองเนาะเนาะก่อนสี่จะทำเรื่องหัวใจเพื่อนกต่ยัางไรเพื่อนแนะนำตัวก่อนเนาะมีสื่อไหนดีสื่อละสื่อลาน้อยก็ได้หลาน้อยก็ได้โอ้ขึ้นว่าสื่อสื่องามเถอะ เบธีมาซื้อซื้อหล่าดีตัวเหตไปเห็นมาจากไหนบกหล่าเลยอกสาวหล่าสวงามเนาะแมเจ็ดปีเลยเนาะสาวปีสาวปีโอ้เียนจบหรอบอมาเจ็ดหรอบมาเดยจบมาส่จบเลยมาสีจบมาสี่ถอนเสียแต่กะ ไม่ออกโอ้เห็นจบโมซีพอเสียะแหม่แล้วก็ออกแหม่ออกมาหาเฮ็ดเวียบบ่เคยไปได้แม่ออกไปแบไปเวียงไปเฮ็ดเวียงอยู่เวียงโอ้ไปหาเงินอยู่เงินจัดแม่นี่มาดนแลรวบบจัดไปเงจันจัดไปได้มันก็ได้โดนนะแล้วก็มาเฮ็ดเวียงดุสค์เฮ็ดเวียงดุสค์แล้วก็มาอยู่เซโนนี่โมวิทเซโนคือเก่าโมวิทว่านคือเก่าไปหอดเวียงเลย เหมืนกับมาเก่าเห็ดเบี้ยงนั่งอยู่เบียงป่ะเป็นแม่บ้าน<อ>เป็นแม่บ้านใน,นบริษัทจะอยู่ได้จีกเดือนจะอยู่ได้สองสามเดือนนี่แหละเด็กกับอยู่มาได้นะมันเห็ดเวี้ยงนักโพกูดอยู่สามคนเป็นบริษัทบักใหญ่เลยนะเห็ดกินเห็ดอยู่กับเป็นเฮาเบิร์ดนะนะเฮาเบิร์ด<อ>เป็นแม่บ้านให้บริษัทแม่เห็ดเวี้ยง สี่ชามสี่โงต้องหลุดวันหนึ่งเขาหนึ่งง้ามเป็นแม่บ้านในบริษัทนี่อยู่บ่ได้เนาะน้ำพี่อยากไปเป็นแม่บ้านเนัวเลื่อนบอแนั่นบอแม่แม่โอ้แั่น้านช่วยย่างมาเปิดใจเนาะเกมเป็นแม่บ้านคลัวเลื่อนนล่นป่ะบริษัทใหญ่เนี่ยมาเป็นแม่บ้านเลยแม่บ้า เงินในน้อยอย่านี้มันบนใหญ่บนโตเกินไปเนี่ยเีรนกอนน้อยอ่กว่น้อยากมันก็สุดขอนลงมากมันย่บดีบว่าในเห็ดซับจ้างคนอื่นมาเห็ดเทศเลยครับเนาะเพื่นเนี่ยได้เพื่อนวันจืดนะได้แต่ว่าคือซีคือสามีคือว่าเขามีเงินมีคันะล้าจัดูแลเรา เดี๋ยวให้น้องวันปากเสียาข้าแพ่กับอยสักกระดิะดแล้วเหมือนเป็นน้นเนาะอยากกินยังจะโทรสั่งก็เลยเยอะแยะนะบมากมากอะไรหมักลลายสาวละสาวเนาะสีลาสีวาฬเนาะหัเแม่แล้วลายใหญ่ลายใหญ่แล้ว มาน้อยแล้วหลาย่ายแล้วกางที่ออกมาเปิดใจมันนี่ยงไหนน่องเปิดใจหลอยเั้นตหมอแม่ตอนนี้มันมีภัยในใจเลยปะเป็นไปได้ของคนคือจบผู้งามเนาะมีผูบ้าเลยบนมีเราก็รลมหน่มีมีมีกะบทุกวันเหละยดิกน่อย ก็ม,มนนนันมันอัมันกะรองกระเลือกหรือว่าเมืว่าสำหรับผู้ชายหรืว่าผู้บา่าวเนสมเป็ีเลือกหร่ต้องเปน็คนปคนหลอหรืว่อ่งไรกันคุยกับเขาบอกขนาดนะั้นอเขาน้องหมัคนหล่อกาเหอฮะเข้าขใจเหรอทำมีเพราะถ่ยดี่ <c oughs> ะฮะกินไ้ในใจเนาะแม่กิดไ้ในใจซะ Ni tay đúng đó mỹ lại luôn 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 mỹ lại หมักคนดีบอรือคนบอดีหมักคนแล้แกใส่บน้ธรรมดาธรรมดามีลฟยเกินไปมันกิสิบโอ้ไ่ได้ไ่สิบมีดอกนั่นเนี่ยธรรมดาดีกว่าเนาะพอห่าาก็คือสิบได้ดีเกินไปสำหรับเราเลเนาะมเรื่องจำการอายุหรือเปล่าอายุนานกอการหรือเปล่าซาปีถึงไปาไป ชาวได้ายชาไปลายสามสิบนต้นหอดจักปีบป่ะนีอยนอยู่เนอแต่นั่งคันว่าเออแบบเขาน้องจิจักัดอยู่บ่หรือบ่จักัดบ่บ่อบ่บ่จำกัดนะแบบเขาจะว่ามามาลงกัญชาแหละก็เขาใจเฮาค่ะนะบ่จำกัดเป็นลุงานส่แวเสวเมืออะไรพ่อนี่ ปาสวัสปลาสวงสปลาสวสวัเพิ่นก็หกสิบกว่าแล้วนะพี่น้องกานแมนนั่นสิพาเพิ่นมหาน้องบาบอจำกัดได้ได้ได้ต้องพานตัวน้องก่อนได้หุ่นจับอยู่บ้านปลาสวงมาเห็นเลยอยากป๊อปเลยมาเรากต้องพามาพาก่อนนะแต่าเอาให้หูก่อนนะ เหมือนว่ามาตังโตวันท <laughs> นันไะด้จ้คุณผู้หญิงน้อเห็นยังเห็นที่อะไรกันเนาไม่็ได้เห็นยังไม่ได้เห็นยังเนาะแม่ก็จะแนี้อ่ะอเราไม่ได้เห็นยังเนี่ยไรใส่ไจ่ายในยังขอแม่หรอเงรจังเลยขอบอกข้อแม่ทราบอยู่บ้ามมมมมไ,มไม่ไม,มีพอไม่มีพอโอ้มีแต่แม่เนาะขอ้อนุญางถ้าแม่น้องกันไปใส่เ แม่เป็นอย่างหนึ่งแถวบานเนี่ยว่าเป็นไปเหตุที่อักขึมการบ่เป็นพนักงานบำนาญพนักงานครูโอ้เป็นบำนาญแล้วแม่พวกสิบปีโดยอ่นแบบว่าก็แล้วนี่ลูกสาวเพิ่นออกมาเปิดใจไในนี่นะมันมีคู่มีคริงในนี่เพิ่นก็เห็นดีนั่มหมือนก็เห็นดีแล้วเห็นดีว่นาได้สาวปีเนี่ยเดี๋ยวมันโอ้ได้บ้างสาวปีบ่ แม่จะได้ลูกเคยแล้วบ่ปัจจุบันแม่เพราะว่ามีมีแต่เฮากั็ไม่เฮาขนาดยับบงบดนได้กับภูแล้วโดนับภูมีพี่น้องจะคนมั้ยเน้องมีพี่น้องหาคนได้กับภูแลสองอ๋อแล้สองเนาะแล้วสองแล้วลูกสาวหล่ากับไอ้แม่ไอ้ผู้ที่เท่าไหนี่งพุที่สอง,อสองโอ้ยยลแล้วลูกสาวหลานใครได้สิเดมาเป็นล,ลูกเคยหลานของน้าบาเนาะ เป็นแบบลุกเฟย์ละนี่ลูกสาวละนี่มุ่ดขอนเนี่ยเป็นแบบก็เห็นไาเห็นหน้าอยู่บ่พ่อแม่เนบ่บ่ได้เห็ดมีหน้าแต่ว่าบ่ได้เห็ดมันมีไปเห็ดมันมีไปเห็ดสอยโอ้โเอาเขาน่าอัมบาที่สาซีกินอย่างเดียวก้อแม่บางทีก็ไอ้ไปเห็ดแบบเวลร้านเขาปั่นเขานะแล้วก็ไปแบบไปปั่นเขานั่งเขาไปปั่นเขาเนาะ อะไรกินแต่ก okay. uh ็ไม่รู้ข่าวเนาะแต่ละวีเนาะก็คือใหญ่ๆอะไรแหละมันกับเสมอไปนะอันนี้น้องก็เป็นกุโจผู้งานน้องก็คือู้สาวบุนเนาะก็เนาะอายุสาปีนะแต่ว่าโตเนองก็ใหญ่กะว่างว่าจะที่ติดใจหนุ่มๆหลายคนอยู่นะคุยคิดเข้ามาชมก็ดีเนาะ ส่วนาข้มูลกาติดต่อของหมอมียังไงอนไลกับเฟซทางลนยเนาะคือสะดวกแกงเนาะตอนนี้เนาะเรื่องหนุนุ้ทิศทางั็จิมาคุยนี่บริเลียงเนาะสิเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยเขาได้เงินเนาะว่าเขาหม่ก็ได้เนาะก็้อากล้วมเขาใจเฮาอ่เขาใจเนี่ได เขาชงเขา่อเขาได้<อ>ใจเหรอแ้วเน่น้อกแว่า,วาเป็นคนแบบว่าเอ่อคน้อยใจเอาใจใจเนี่ยน,น,น,นี่คงอนเกงน่งนี่บ่หนอากอนาอนะยงไรบ่เนาะมาคนอนยใจอยูอ่บ่ะหนึ่งหนึ่งกนะ็แต่อย่างนี้คนอยใจอ่ะนะนอจลูกสาวหล่าเมย ถ้าเกิดนี่แบบว่าลุ่มๆเลยนะเกิดชดชดใจแบบนี้เป็นนี่เป็นเนี่อะไรอย่างงี้ยนะสิไปอยู่นะเพื่นไงป้ออยู่เลยแม่สิหายไ,ไปป้อพ่อบอกผ่านทั้งหมดเนาะมามามา,มาบาดท้องอะน,นะม,นมันมันบ่มีเวียดเห็ดนะมันอ,อยู่กับเมื่องเดี๋ยวดือชนน้ำบุตรน้องอะไรอย่างเงี้ยอดูไปแบบแม่ทีมัน,น,นม,ม,มีเวียดเห็ดแม่ไปมาสิไปลงทุนค้าขายหรือเห็นนั่นเห็นนี่มันกัใช้เงินหลายอีกเนาะแม่ ต้องห้าบ่อนห้ทีหาทำเลขกไเมืวานนี้นองนี่คือแปลว่าไปได้ไน้องความคิดควมยของนอก็ว่าอยู่บ้านเท่านี้น,นี่นนกับพสมีเนาะมั่นพะ่อสมีนตนแรแต่ต้นื้นของใคของมันนะก็คือตัวนอ้องสะดวกไปได้นะนนนเนาะสดวกไปได้ไน,น้องเลอาจะทื่อ,อกทีใจเอซีหลายหคนทุกน บาในเรื่องวิ่กเห็ีดงานท้ำหนึ่งเรือว่าสีนี่กับตามแต่ต้องมาเห็ยียดงานนี่ค่ะแบบห้าเนื้อถ้ำมานะค่าขายโอ้โหค่าขายเนาะคนคนมาค่าขายอันนี้คือเคยเคยเห็ีดเคยไปมาแล้วเหมือนปะเคยเห็ีดเคยไปทำงานมาแล้วเหมือนเราเกี่ยวกับค่าขายแม่เคยดิอันนี้กับห้าห้าบ่เนี่แม่ ออ๋ฮั่นแต่ว่ามันบวมีอันนั้นแหละคลายกันนี่คลายเขื่องอันนี้แหละโอ้ยกายคองช้ำเนาะแม่ก็ได้ยินด้วยก็คลายแล้วบ่นี่แม่มันบ่มมีทึนบ่มมีทึนกับมันบ่ได้คลายเลยบวมมีทึนไปต่อแบบทำเลบอดีเนาะไม่ง่ายใช่ไหชุมชนมันกับบวมใหญ่เห็นไหมนะเจงหวาดซิบหญ่บยบัลล่าขาร้านคลายบัลล้ายอีกแบบนี้โองเจ้าเนาะ ครับพี่น้องด้วยน้อะเป็นไรผู้ใดที่ว่าคิดว่าเออคนนี้ก็ถือก็ถือใจแท้โดนใจแท้ลองว่าเราคือกำเนิดเหมือนเด็กสังอย่างสิกระถางมากเอ็ดมาได้พี่น้องเลยเนาะเอ็ดมาเอาขอมูลติดต่อศึกษาเบิ่งใจน้องเพิ่นได้เนาะสมารัสิเดใจหรือเปล่ขึ้นอยู่กับความสามารถเจ้าเนี่แต่สองคนเพิ่น เือมีเดินเดินเนาะพี่น้อกเปิดกามาหลายย่างเียวเราลาวบ่าวลยเนาะคือสิโดนอกโดนใจหนุ่มๆหลายหคนเนาะคือนองว่าหาก็ออกแต่งงานเหตดงานเนาะห็ุนิคอนไปรู้งานนิคอนเปคยไปเห็ดเรียกอยู่งานนิคอนเป็นเรียกูหันรนแต่วาน้องก็บ่โดน bèo dưỡng bụng bọc hiểu và đầm đi lại dưỡng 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 rồi đúng rồi đúng rồi được, đúng rồi, đúng rồi. มันผิดผิดตัวมันติดกลัววันวน,นี้ตอนนี้มีวางงานบุมมีรายได้เลยเนาะคือออกมาเปิดใจี่มีผูแนะนำบนเรืว่าน้องคึดจากได้แฟนเองนะคุดเองแบบเห็นพระเจ้าเปิดใจคือแบบได้ฮนะได้นะงงก็เปิดใจ ใจเขาได้เลยแฟนได้แฟนโอ้โหเห็นมูเปิดใจเลยได้แฟนได้ผู้บ่าวแม่โอ้ในน้องก็ในนามว่าโสดแม่ก็เลยจากได้แฟนคก็มูแม่โอ้คิดว่าสิได้อยู่่น้องเปิดใจตังโมเปเปิดไปก่อนโอ้ก็ลองเบิรงเนาะบางเทื่อมีคนสนใจลองเบิร์มาลองก็ตั้โมตังโมนะครั้งใดจะเลยบ่ น้องได้กอาเลยลมได้กอาเลยทีน้องได้เงียบไปบบองน่องนีไหนมันผสมองยังเ่าเนีนอคือน้องว่าอายุบริจำกัดว่ากันนี่น่องสำไดก็ได้ขอเพียงแต่ว่าลมแล้วเข้าใจน้องเป็นพอห้างพอหมยมีอายุลายคนเหียบมีครอบครัวมาแล้วเผนสนใจในตัวน้องนี่นะ คนจากได้เป็นเมียเขาถึงตรงเลยเอาได้บอ<ด>เอาได้เนะาะข้อบอดิตินี่แบบเคยผ่านยังมากกับอย่างนะการงานการแต่งงานดีดที่เขาพูดยังมากกับอย่าเขาบออะไรย่านว่าย่านแบบคนอ้อมขามาโ,โอ้เอาคนแบบเคยมีครอบมีครัวเอาพ่อห้างพ่อมาจช่เขา,อาเอบอกว่าสี่ข่ายน้อมัน,น,นขึ้นกับเฮาโอ้ขึ้นกับน้องเอง เป็นขเขาสองคนลมกันคือที่ผ่านมานี่เคยลมแบบคนรุ่นลาวเขาเดียวกับอบอสวังเป็นยังคือจะมีแฟนแบบคนมีอายุสูงกว่าเนาอเขาอยากหายมาที่แล้เขาได้แบบเข้าใจเขาอนะคือว่าคิดว่าถ้ามีผู แฟนคุณรุ่นใหญ่กว่าเฮานี่อาจจะแบบว่าดูแลเฮาได้เป็นผู้นำเฮาได้โอ้ก็เลยดูดูดูเล็กน้อยเนาะอันนี้ก็คือซีเมน์วอจชิงที่บริเวณวอลตัวตีบริเวณวอลในคลิปชี่สื่อเนาะโอ้ดูดูเล็เนาะเอฟซีทานใดมีความสนใจในตัวน้องกะทักทายขึ้นน้องคนว่าแหละเฟรดมิลานร้อมแจก FC ทุก่านเลยเนาะโดยโดยทางบาสิลัตเนี่ยอยากถามเพืนาบอสิลันเบ้นอะที่วันทามัยังไม่ยากามี FC ทางไกลคือผู้นถากันนี่ท่านอยากได้ไปยูพุ่นํากับไปได้กางแบบไหนล่ะเมตาแม่น้องแน่นานลอโูตรแกะมือหก่อน มันก็นแบบวโมงว่าไปแบบมาแบบเอาเฮาไปบาทเดียวแล้วเฮากัดโยเนาะเฮาก็บผู้จักเนาะผู้จักภาษาเขาอีกไหมนี่โอ้ปรากฏเราเอาเลยเหอแล้วแบบไปน่าฮานาประเทศแบบนั้นไปอยู่บ้านกันเดคนใดไปอยู่บ้านคนเขากับญาติแล้วเนาะไปแบบมาบาทเดียวฮะนะไปมันจีเอาเฮาไปอยู่พุ่นเลยเหมือนกันโย ว่าวมีผู้สนใจอยากร่วมอยากคุยน like no, no ี no ่คือน้องว่ามากแบบเดียวนี่ไปน้ำบ่ได้สี่ศึกษากันโดนสัมดาวน์จริงตัดสินใจได้โมโดนเขาจะแ่บเออเข้าใจเฮาอันนั้นว่าแล้วเข้าใจคือน้องหอมกันเลยเออน้องหอมงกเลยไปนา้ำโพไปแล้ว ตกลงกันเลยเด้อุนโหองมกไปลยแม่าม่แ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 ม่ปมกแาวสม่แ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 ล่แม่แม่แม่แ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 ม่และแม่บม่แ่แม่่แมม่แม่จะแ่ล่่่แมมแม่แ่แ่แ่่่่่่ เนาะหมักเขาเนาะแม่ไงงานข้ม,นมนงนอกนอเนาะเนาะหมักเขาสิไปว่าแต่ก็ขอกับแม่คนได้ได้กำใจมาหมักเน่ยก็โอเคกันหน่อยเนาะเนี่ยเขาหมักเขาเนาะถ้าโดนโบสำคัญขนาดนี้ขอเพียงแต่ว่าใจตรงกันเนาะหมักเพ่งกันถึงโอเคครับ ว่าเนี่ยเขหมักเขากขาหมักเขาคนทางเขาแม่เเอื้อนารองเพลงแบบยอย่าเลยมันคาไปอยู่น้องเขาเลยแล้วหมักเนาะเอฟแท้บเลองเบิร์องอีกแล้วบุหรีบุฮู้คือนองเิ่นว่าเนาะนอนหลานใหญ่ก็ออกขับอีกเนาะเรคือไก่ซี่ผักขนาดเลย เป็นเอาแพงกันใจเพิ่นมักนะไปอยู่น้ำเขาเลยเหรอไ่ไปแล้หละมันบ่ได้จะกีบซักเดี๋ยวว่าแม่คัดใจมาได้นะไปอยู่น้ำกันก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะดอกโอ้แตอยู่น้ำกันไปหาน้ำกันซะก่อนเนาะเรื่องขอกค่อยรวมกันค่อยคุยกันยินดีเล้วยด้วย้วยด้ที่ผ่านมาเคยคุยกับเราทางไก่อยู่บ้านเนาะ Bokhai khơi nó nhưng khơi cuối Nhưng cuộc khơi thang kai mhmm thang bạc hăng kai mhmm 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 nhảy mhmm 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 mhm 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 ันนี้ก็สีขาเป็นนักที่มใจวมื่อง่นอะเป็นเร่องมัเลนนะครับสัันึ่งบงนวปัมมวนะที่ว่าว้ตื้นเน็ตว้คุยมือแรงสะดวกคุยโทรศัพท์ในช่วงใีช่ะช่วงกลางคืนก็ได้ก็คือว่าเรากว่ังงานอยู่แล้วนะ ลาเม่เนี่มมามาเยเติมบ่บ่ลาเป็นยังอคน้อกยังไปอยู่โรงงานนิคอนเหมือด้มนะเป็นยังจะออกมาละหอมเสือดาวมากวินหัวอืมมันมันวิหัวงานยืนบ่เม้นกาวบออ่อันนี้ถ้าเกิดสมนุนไพรมีนมนมสักคนแบบสักก่อนดีกว่าสนับสนุนเนาะยเกินห้าข่ายต่อน้องแบบใช่ป้ะมันจะเป็นไปได้หรือป้ะมันบอกอันนั้นมันสิเวิร์กอยู่มันสิข่ายได้อยู่ คือว่าคือสีบอดมันมันในหัวธนาคารนาะให้อยู่ข้างนอกมาสิไข้โดนีกเนาะแม่อยู่ข้างนอกแหละเหม็นๆพี่น้องดูไกลเสร็จทางเนาะท่านขาทางของกระถางระบาดเนาะแม่ท่านว่าแพ้ใช่ไหน่ะพี่น้องแม่แต่ยังดีกว่านี้ซอยในหน่อยเข้ามาโอเคพี่น้องเว้กับสิบุ้งยังเพิ่มเตจอพี่ฮาวาดีเนาะแต่สิแด ควรเลจบคลิปนอกสามเอนแน่นอะโดยโดยอือแต่จะเราจะเกิดเราได้เขาเบิือนว่าส้มเนี่ยค่ะส่วนต้นใจนอกกันบ้งถ้ามาแอนมาเอาน้ำพวกมึงติดต่อน้ำแอนมินไปหน่อยเนาะคือตายไายนอกเปนดูดีแม่เลยสมัดสมัังอะไรใเจอแต่คนีดีๆเลยค่ะคินใจยืมใจชมกับที่นอกไป็นมาเป็นใจหาคู่หาคินกนาะส่วนเราเรื่องอายุยังยืนยาวมันเตอาใช่ปะ ายกันไปเนานะเอาตามส่มาปากวัวเนี่ยแหละพี่น้องเลยนาะโอเคเดีเย๋ยวพีกก่นนะ้องด้วยครับจะได้จบกินเนาะดีเลยเป,นนปนน็นแบงค์ปั้นกันที่เก่าสบายดีเนาะสบายดีสบายดี